เฮ้ยไอวิน วันนี้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนกันหน่อยไหมวะเห็นเขาบอกว่ามากันคณะเลยนะเว้ย
มึงแค่เปิดเทอมวันแรกอ่ะมึงก็จะปาร์ตี้กันเลยเหรอวะ
เฮ้ยไม่เอาน่ะเพื่อนเป็นกันตั้งเยอะไม่กระทึกพิเศษเหรอวะ
มึงไปเถอะวะกูเบื่อขี้เกียจ
เห็นเขาบอกว่ามีผู้หญิงไปด้วยนะเว้ย แบบ น่ารักน่ารักด้วยว่ะ เฮ้ยวิน นั่นไงนั่นไงคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นไง สนุกมึงจ้า
เออกูไป
โอ้ยเฮีย ตอบอย่างไว เออแล้วก็กูก็ว่าจะใส่สูทคัสซิโดสีแบบแดงๆออกชมพูนิดๆว่ะแต่แม่ง
ถ้าหากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแต่เขาจะรู้รักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ ฉันคง
พวกปีหนึ่งอ่ะเร็วๆดิ
ร้อนเนาะ เออ ร้อนปะ
คุยกับเรา ก็ร้อนนะ
ให้เราพัดให้ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาคงปล่อยแล้ว
แล้วคืนนี้เธอไป ปาร์ตี้กับเพื่อนไหมอะ
ไปดิเพื่อนไปตั้งเยอะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะ
เฮ้ย เรารุ่นพี่พูดอ่ะคุณรุ่นน้องมีสิทธิ์ไม่สนใจเหรอวะ ถามอ่ะตอบไม่ใช่มามองหน้า
ไม่มีสิทธิ์ครับ
มึงสองคนลุกเร็วเร็วเร็ว ลุก
พี่ครับ
ว่า
พี่ผมไม่เกี่ยวนะครับพี่ผมเป็นคนชวนไปคุยเอง ถ้าจะลงโทษนะ ผมคนเดียวก็พอครับ
โอ้มึงใจกล้าดีหว่าเฮ้ยพวกมึงอ่ะจ่ายให้น้องคนนี้ดิ มานี่ไปมานี่
ไงล่ะพ่อคนเก่ง ถ้าไม่ทำตัวเก่งตั้งแต่แรกอะก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก แล้วพี่เขาจะปล่อยตอนไหนอะ
ก็จนกว่าเขาจะเดินมาบอกอ่ะ
งั้นคืนนี้เจอกันนะ เออแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
เฮ้ย ว่าน้องผู้กันแม่งน่ารักดีว่ะ
ไม่วะ
แต่เหมือนแม่งจะเล่นตัวว่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
เออ
กูว่าไม่ว่ะกูเห็นแม่งยิ้มให้ไอ้วินอ่ะ ลูกน้องที่แม่งโดนทำโทษ
นี่วินนะ
เออ
เอ้าทีนี้พวกเราแม่งก็มีศัตรูหัวใจตั้งแต่วันแรกอยู่วะ
มึงไม่ต้องสนใจหรอกไอ้วินอ่ะกูจัดการเอง
ฮัลโหลไอ้แทน เออว่าไงวะ
เฮ้ยวินมึงอยู่ไหนเนี่ยก็มาถึงกันแล้วนะเว้ย
ฮะ นี่จริงดิ เออเดี๋ยวกูรีบไปตรงนี้แหละเดี๋ยวขอเส้นผมแป๊บนึง โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วินไอ้วิน
โทษทีว่ะมาช้าไปหน่อย โอ้ เลือกชุดว่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเขาก็รอกันไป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 
โอเค เอ๊ะโทษทีว่ะมาช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเนี่ยเพื่อนกูชื่อเบียร์
เออเราวิน เราเบียร์นะเว้ย
มามามาชนแก้วเพื่อนชนแก้ว
เฮ้ยโตกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ย เออไง
อ้าวนาย
เราชื่อวินนะ
อ๋อเราพูดกันนะ
อ๋อว่าละทำไมมึงถึงมาง่ายจัง
ค่ะแม่ เดี๋ยวจะรีบกลับนะคะ ผู้การพอดีแม่เราโทรตามแล้วอ่ะเธอจะกลับพร้อมเราเลยปะ
นี่เดี๋ยวเราไปส่งก็ได้
อ๋อ เอางั้นก็ได้ อ๋ออ่ะโอเคได้งั้นกลับก่อนนะ บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
ผู้กัน พรุ่งนี้ไม่มีเรียนอ่ะถ้าว่างไปเที่ยวด้วยกันไหม
ได้สิเราก็ว่างอ่ะไว้เจอกันนะ
โหล เออว่าไงมีอะไรวะ
เฮ้ยข้างไงพี่มาเหรอไป เฮ้ยวิน คนรักเพื่อนกันนี่หว่านั่งก่อนเว้ยนั่งก่อนเลยมาที่นั่งก่อนเลย ไอ้แซมมันไม่ได้มากหรอกเว้ย มันแค่ใหญ่เพื่อนมานั่งกินกับมันเฉย
ครับพี่
เอ๊ะเต็มที่เว้ย อยากได้อะไรบอกที่เนี่ยมีหมด ชนเว้ย หมดแก้วเว้ย เอาหมดแก้ว เฮ้ย พวกมึง มีของดีมาให้ลองเว้ย จะลองเปล่าวะ
ไม่หรอกพี่
โอ้ยเฮียแค่ยาเม็ดเดียวกระจอกชิบหายว่ะ
พี่ไหนๆมันก็มาแล้วมันก็ลองหน่อยเถอะนะ
มันจะดีเหรอวะ
มันไม่เป็นอะไรหรอกเว้ย
แค่ครั้งเดียวนะพี่
แต่ไปน้อง เอาอย่างนี้สิวะ
มันจะดีเหรอวะ
พี่ไหนๆมันก็มาแล้วมันก็ลองหน่อยเถอะนะ
แค่ยาเม็ดเดียวกระจอกชิบหายว่ะ
เชี่ย ผู้กัน ผู้กัน ขอโทษนะที่มาสายอ่ะรอเรานานไหม อ๋อ เรา ซื้อมาให้อ่ะเห็นว่ามันเหมาะกับผู้กันดี
เห็นว่าตุ๊กตาน่ารัก
อย่างนี้ก็แสดงว่าตุ๊กตาน่ารักเหมือนผู้กันเลยดิ
เป็นเพราะความบังเอิญหรือใครลิขิต ให้ชีวิตฉันได้พบกับเธอ คนที่ธรรมดาแต่ดูช่างเลิศเลอ อยู่ข้างฉันด้วยกันตอนนี้ ยิ่งไกลเท่าไร ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากจะถามเธอมากับใครหรือไม่มี แต่ทำได้แค่มองไม่ยอมทำอะไรสักที แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ร้องรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่9 นาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงท่อนสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อได้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้าไป มองเข็มนาฬิกา
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเห็
เรามีความสุขมาก
นผู้กันมีความสุขแล้วก็ดีใจแล้ว
งั้นเรากลับแล้วนะ บาย
เฮ้ย ไอวิน
แทนอะไรของมึงวะนี่มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็มาตามมึงกลับไงวิน
กูไม่กลับนี่มันชีวิตกูกูมีความสุขของกูอยู่แล้วเว้ย
ความสุขวะมึงลองดูตอนนี้บ้างไหมว่ามึงแย่ขนาดไหน
แทน
เอ้าแทน ทำไมมาคนเดียวมาวินอะ
วิน วิน
วะ ผู้กัน ทำไมมาไม่บอกเราก่อนอ่ะ ผู้กัน
วิน นี่วินเล่นยาจริงๆใช่ไหม
ผู้กันเราออกไปคุยกันข้างนอกเถอะ
ไม่วินเราถามว่าวินเล่นยาจริงๆใช่ไหมวินตอบเรามาสิ
ผู้กัน
เพราะแบบนี้ใช่ไหม ช่วงนี้วินถึงเปลี่ยนไปอ่ะถ้าแทนไม่บอกเราอ่ะแล้วคงเป็น
หยุดเสียงดั
สักทีได้ไหม
วิน วินเลิกเล่นยาเถอะนะ เราขอร้อง ถ้าวินไม่เลิกเล่นยา เราคงคบกันต่อไปไม่ได้อะวิน
ผู้กัน โถ่เว้ย
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
ไอ้แทนกูไม่ได้จะคุยกับมึง ไอ้แทนมึงบอกผู้กันทำไมวะมึงบอกผู้กันทำไมอะ
กูทำเพื่อมึงนะเว้ยกูอยากมึงเรื่องของพวกนี้
ทำเพื่อกูเหรอวะนี่มันชีวิตกูเว้ยเรื่องของกูกูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู อีกอย่างแล้วต่อไปนี้นะเว้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูไอ้แทน
เอาไอวิน
ไอเดียกูเครียดว่ะ กูขอเข้าไปในห้องได้เปล่าวะ
เออเข้าไปดิ เฮ้ยวิน นี้ของแม่งหมดนะเว้ย
อะไรวะของมึงก็เพิ่งได้มาไม่ใช่เหรอวะ
เฮียของวันนี้ต้องมีหมดกันบ้างเลยอะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะเว้ย กูพาไปเอาของกับพี่หมาวได้มึงจะไปปะ
เออไป
ไป พี่หมาวพี่มีคนอยากได้ของ
มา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 นั่งก่อนเว้ย วิน ของแบบนี้นะเว้ย มันก็ไม่ได้หามาง่ายๆตลอดหรอก แต่ถ้ามึงอยากมากจริงๆนะเว้ย กูมีงานง่ายๆมานำเสนอมึง แลกกับยาฟรีๆอ่ะ มึงสนใจปะ
เลี้ยวซ้ายมันจะท้ายซอยบนแผ่นไม้ที่ปูเป็นทางเดินซอยมันยังไม่เจริญข้างใต้น่ะน้ำคลำนี่แดน Slum เมียมีกบเหลือบมองมาทางเท้าเหลือเสียนตกก้มหน้าและมองทางจนเดินตามทุกซอกซอยซ้ายขวามีคนมารอคอยจับกลุ่มนิ่งไว้อย่าใจลอยอ่ะไฟส่องทางมันน้อยนิดแสงสลัววันคืนที่มืดมิดด้วยสายตาที่มองมามองหามันเย็นชาไม่มีเสียงหรือวาจามีแต่สายตาที่จ้องมองเหมือนกูเป็นคนผิดกูไม่มีสิทธิ์ในจุดยืน
หลบหลังบ้านก่อนเร็วเร็วเร็ว
นี่มันก็2 อาทิตย์แล้วนะ มึงก็รู้เนี่ยว่าเสี่ยเข่งไม่ชอบให้รออะไรนาน
พี่คือผมเอาของให้เด็กแล้วอ่ะเด็กมัน ยังไม่เอาตังค์ให้ผมเลยพี่ผมเลยไม่มีตังค์ไปคืนพี่ครับ
มึงก็ทวงสิวะ
พี่ผมไปทวงแล้วพี่แต่มันไม่ให้ผมมันขู่มันว่าถ้าผมไปทวงอีกครั้งอ่ะมันจะพวกมันกระทืบผม
เด็กนั่นมันเป็นใคร
เฮ้ยไอวิน
นี่มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยแทน
มึงทำอะไรมึงวะวิน นี่มึงเป็นเด็กส่งยาเหรอวะ
มึงหุบปากไปเลยแทนไม่มีสิทธิ์มาเสือกเรื่องของกูใส่หัวไปเลย
มึงหยุดสักทีได้ไหมวะ
โหลเบียร์
ไอวินมึงรีบหนีไปมึงรีบหนีไปเร็วเข้า
อะไรของมึงวะ
มึงไม่ต้องถามอะไรกูมากหรอกมึงฟังกูนะวิน รีบหนีไป หนีไปที่ไหนก็ได้ให้เร็วที่สุดตอนนี้เลย
มึงใจเย็นๆก่อนนะเว้ยเบียร์ แล้วมันหมายความว่าไงวะที่จะให้กูหนีไปเนี่ย
วิน กูขอโทษจริงๆแล้วอ่ะ พี่หมาเป็นคนบอกให้กูอ่ะ หลอกมึงเข้ามาในวงการเหี้ยๆเนี่ย เพื่อที่มึงจะได้เป็นแพ้รับบาปเรื่องที่มันไปโกงเงินค่ายาเฮียเข่งอ่ะ กูขอโทษนะเว้ย วิน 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 วิน
มึงใช่ไหมที่ชื่อไอวิน
แทนลุก
ฆ่ามัน
เฮ้ยตามกูมา ไว้พวกการโทรหาตำรวจแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานตำรวจคงมาตามมาเว้ย
เฮีย แม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
เออจริงว่ะ
เฮ้ยไอวิน เรื่องผู้กันน่ะกูขอโทษนะ
กูว่าเรารีบไปกันต่อเถอะว่ะ
เออไป อ้าว ตาเลยเชียวนะ ได้ไปส่งสาวที่หอเนี่ย พี่เหมานัดให้กินเหล้าบ้านแกว่ะ โอเคเดี๋ยวกูไปเองก็ได้ กูทำเพื่อมึงนะเว้ยใหญ่มาเรื่องของพวกนี้
มึงไม่ต้องมาเสือก อย่างแล้วต่อไปนี้นะเว้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูไอ้แทน แทนมึงอย่าเป็นไรนะเว้ยเดี๋ยวกูจะพาไปหาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละไอ้แทน มึงอย่าหลับนะเว้ย มึงตื่นขึ้นมาคุยกับกูก่อนไอ้แทน กูขอโทษนะเว้ยไอ้แทน ไอ้แทน ไอ้แทนอย่าเป็นไรนะเว้ย แทนไปเร็วไปตำรวจมาเร็วไอ้แทน
เหตุการณ์ในครั้งนั้น ยังคงตามหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้ ผมได้เรียนรู้มากมาย ทั้งเรื่องความรัก เพื่อน การสูญเสีย เป็นราคาแพงเกินกว่าผมจะรับได้ ผมได้เข้าไปยังอีกโลกหนึ่งที่โหดร้ายของมนุษย์ และทำให้ผม ไม่มีวันลืม
เลี้ยวใจไปยังซ้ายซ้ายซ้ายลองเดินตามดูซ้ายซ้ายขวา เอ็นบี คอนคอยทุกคุมทุกแฟนคอนลาว ก้มหน้ามองซ้ายหน้าตาทุกสาวซ้ายซ้ายขวามีคนคอยจับกุมนี่หัวใจลอยไฟเจ้ามันได้ได้ ฉันรู้ว่าวันก็จะผ่านไปสายตามันยันชาที่มองไม่กูไม่ขาดไป
อยากจะเบรกอยากจะหักอยากจะเคลียร์อยากจะห้ามใจกันสนใจ มีทางเลือกสองทางทางหนึ่งแค่อยาก ทางหนึ่งต้องเป็นคนดี
ลองมองแหกตามดูแดนดินแดน Slum ดงอาชญากรรม กลิ่นเน่าจากเรื่องราวที่เล่าสู่ปากต่อปากนั่นมันไม่ซึ้งเท่ากับเห็นด้วยตา